ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่14เมษายนนะครับพ.ศ. 2566 กับตัวเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับมาเด่นอยู่ที่0กับ2นะครับแตก3ตัวนะครับเมื่อวาน071ตัวเจาะแล้วก็2121นะครับเด้งๆนะครับในรอบ VIP ก็0338เด้งๆนะครับสำหรับเด่น0ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด3กับ4นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ3ก็จะมี03นะครับ31 35แล้วก็36นะครับเจาะ4คู่นะครับสำหรับเด่น4ก็จะมี04 41 42แล้วก็34นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ3ตัวนะครับก็จะมี354นะครับ631นะครับ459954นะครับ376673724นะครับสำหรับ3ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี0033 44 55นะครับสำหรับเบิ้ลในงวดประจำวันที่14เมษายนนะครับพ.ศ. 2566นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินคิมพารวยขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ